Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย ศูนย์เลเซอร์วิชั่น โคโรราครอส จี อาร์ Sport Essence Expert Care ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น ผสมสารปรับผ้านุ่ม
กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้คุณอยู่กับรายการที่ฮาที่สุดในพศนี้ Hollywood Game Night Thailand เราจะได้เล่นเกมเกี่ยวกับเสียงเพลงกันแล้วครับพวกเรา นะฮะแล้วขอบอกเลยว่าเกมนี้สนับสนุนโดย Air Carrier รุ่น X Inverter Plus กับเกมเพลงฮิตปิดหู นะยิ่งใกล้เกมสุดท้ายมันจะยิ่งใจร้อนนะฮะยิ่งร้อนรนมากขึ้นเดี๋ยวผมขอเปิดแอร์แบบให้พวกคุณเย็นสบายหน่อยนะฮะ
เฉียบเลยครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะโชว์แอร์ให้ดูว่าจริงๆแล้วที่ใช้อยู่เนี่ยที่รู้สึกหนาวสั่นกันก็เพราะอะไรครับเพราะแอร์นี่เลยครับเอาออกมา
สวยมาก
ที่คุณเห็นอยู่นี้คือ Air Carrier รุ่น X Inverter Plus นะครับที่เขา plus ฟังก์ชันสุดล้ำนะฮะสามารถสั่งเปิดแอร์จากนอกบ้านได้นะฮะ หรือจะปรับอุณหภูมิเนี่ยนะครับหรือจะเช็คค่าไฟทำได้หมดทุกอย่างมีระบบฟอกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และช่วยกำจัดไวรัสรวมทั้งสามารถล้างตัวเองได้ด้วย ดีมากๆเลยนะครับและ plus ชีวิตให้จี๊ดขึ้นไปอีกนะครับด้วยแอร์สีสันใหม่สดใสตกแต่งเข้าให้กับห้องได้ทุกสไตล์เลยทีเดียวคุณดูสีซะก่อนนะฮะตอบโจทย์ว่าทำไมแอร์ต้องมีแค่สีเดียวอะฮะ Air Carrier X Inverter Plus นะครับ Plus อีกนิดชีวิตจี๊ดขึ้นอีกเยอะเลย รู้สึกเย็นสดชื่นกันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะจัสตินเอา Carrier ไปเก็บก่อนนะครับขอบคุณมากนะฮะ เย็นสดชื่นกันไปเรียบร้อยแล้วเรามาแข่งเกมกันต่อนะครับเกมเพลงฮิตปิดหู ต้องถามหัวหน้าทีมก่อนรู้จักเพลงเยอะไหมออนยอน
รู้จักบ้างค่ะ
พอได้เพราะฉะนั้นคุณต้องหาชื่อเพลงให้เจอถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้คุณบอกข้ามก็จะมีเพลงใหม่ขึ้นมาทันที
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะมีอยู่ประมาณสักเจ็ดร้อยกว่าเพลงที่เราเตรียมไว้ให้
โอ้เปลืองเลย
เยอะเลยเยอะเลยนะถ้าพร้อมแล้วเข้าประจำที่ครับเชิญ ได้ยินนะเริ่มนะโอเค พร้อม เพลงที่คุณต้องใบ พร้อม เตรียมตัวเพลงมา
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาหวังไม่ต้อง
รับไม่ได้ ไม่รับไม่ต้อง
ไม่รักไม่ต้อง
อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้
อยากร้องดังๆ
อยากร้องดังๆได้ไป
ทั่วกัน
เซ็กซี่
เซ็กซี่ ความความสะดวกของไอ้นี่ชอบเล่น
คืนให้สุดต้องลองให้มิด
วิ่ง
ชาไว้ชา
slow motion
Slow motion ได้ไป
ไปต่อ
ตอนนี้ฉันยังไม่มองใครสำหรับนี้กำลังสบายไม่รู้จะมีแฟนทำไม
รำวง ไม่ใช่
ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า
พยายามมองไม่มองใคร
ตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร
เอาหรอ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 
สำหรับนี้กำลัง
เหรอถูกต้อง
หรอ
คิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอคิด
คิดแต่ไม่ถึง
คิดแต่ไม่ถึงถูกต้อง
โปรดส่งใครมารักฉันที
โปรส่งใครมาแล้วสักที
อยู่อย่างนี้
โปรดส่งใครมารักฉันทีนี่เก่งจริงๆว่ะ
อย่าฟังคำว่ารักช่วยบอกฉันที
นาฬิกา
รักไม่รักกัน
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ติ๊กตอก
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
ใจ
บอกที
ใจแค่ไหนคือใกล้
ไกลแค่ไหน
ไกลแค่ไหนคือใกล้
ว่าฉันเป็นคน
ใจ
โง่
ใจแตกใจสลาย
เนื้อใครใคร
หมดเวลาพอได้แล้วพอได้แล้ว
โอ้โห
ยากเก่งมาก
เอ้ยวิลลี่
อะไร
ไม่เล่นเกมนี้ด้วย
จะกลับบ้านเลยเหรอ
อายอ่ะ เออ
อันนี้เก่งมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเก่งมาก
นิดเดียวตอบนิดเดียวตอบแค่ใบ้คำเดียวเป็นเพลงได้เลยอ่ะ
ใช่ ไม่หัวหัวหน้าทีมเขาเก่ง
ฮะ
หัวหน้าทีมดีฉลาดคนใบ้ใบ้เก่ง
คน
ทีมนี้ perfect มากจริง
อ่ะคุณได้กันไปทั้งหมดเก้าเพลง คูณสองเท่ากับสิบแปดบวกกับยี่สิบเก้านะครับนำไปก่อนสี่สิบเจ็ดคะแนน แต่ว่าคุณน่ะ อย่าดูถูกฝั่งนั้น
พี่พี่พี่ดูถูกได้เลยดูถูกได้เลย
ฝั่งนั้น
ดูถูกได้เลย
อ่ะทีมคุณบ้างประจำที่ครับเชิญ
มา มา สู้ นะ สู้พูดดังๆพูดดังๆ
พร้อม เตรียมตัว ถ้าเต้นมาเลยนะ
เอานะ
ตอบดังๆนะตอบดัง
ดังๆนะ
โอเคโอเค
ๆพร้อม ดนตรีมา
ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
อ่าจิงลีหัวใจไทยและมาโท
เออ
โอ้ยฉันต้องถูกสลัดสลัดสลัดใจหายในใจหายใน
สลัดสะบัดสลัดสะบัด
สลัดสะบัด
ฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา
ตีหอยตีหอย
มวนใจนะ
ดูหอยถูกต้อง
เมื่อเกิดมาเจอเธอทั้งที
ฟ้าฟ้าฟ้าแต่ขอบฟ้าแต่มาขอบฟ้าพี่ต้นมาที่แสลม
ไม่ว่ายังไงจะลองดี
มวยมวยต่อยต่อย
สั ก ไม่อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความ
สูงสูง สูง สูง พี่สูงพี่สูงพี่สูง
และสูง
ฝัน
พอพอพอ
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นดังบูมเมอแรง
ปลาปลาบูมแมลงบูม
คว้างไป
บุกแรง
แมลง
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงที่
แทงข้างหลังแล้วรุ่นหัวใจ
เออ
แต่เมื่อเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลื
จามจามฮัตเที่ยวไอไอ ไอ
อเกิน
I love you I love you
พอแล้วไม่เจอ
ผ่าน
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรั
บัตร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 
ก
บัตร
ไม่เค
บัตร
ยเปลี่ยน
บัตรเป่าบัตร เมาเมาเอาเอาเอาได้
ถึงฉัน จะ หัวใจเอ่ยทำไมหัวใจไม่หลับทำยังกันจะรักเธออยู่
ดึงดึงกระชากปัก ใส่ไม่ตรงปัก
ทั้งที่รู้เขาไม่ใช่นิยามจะรักเขาหมดหัวใจ
ดึง ดึงปักปักดึง ดึงดัน
รวมรวมแล้วมี
โอ๊ยผม ผมผม
เมาเมา
เสน่ห์เหลือเกิน
เมาเมาเมาคนมีเสน่ห์
พ่อพ่อทันทันเอาลุกเถอะเอาลุกเถอะเดี๋ยวมันไม่ได้เป็นอินเดียมันเป็นฤาษี
เรียบร้อยจบ
เดี๋ยว
มันจะเป็นฤาษีแล้วให้พ่อคุมหัว
ให้ ถอดหูถอดหูก่อนนะ ดูฟังไม่ต้องเพลงไม่ต้องมานะ ไอ้ใบเพลงไม่ที่ที่พี่บอกว่าดูดูนี่ แล้วจับ ร้อนไม่เอาคนคนไม่เอาทาง
หนูหนูชอบอันเนี้ยที่แทงข้างหลังอะแล้วเขารวมตัวกันนะ ขออีกรอบขออีกรอบแทงข้างหลังอะ
แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
อรพันธ์ทิพย์
แล้วไอ้นี่ก็รับ acting ด้วยนะไอ้นี่ก็แทงหลัง โอ้ยได้เลยอ่ะโอ้โห
ชอบชอบชอบ
อ่ะทีมของคุณนะครับได้ไปทั้งหมด หกเพลงนะครับสิบสองคะแนนบวกกับยี่สิบห้าตามอยู่สามสิบเจ็ดต่อสี่สิบเจ็ด
สู้ได้สู้ได้
ต้องบอกว่าโอ้โหพวกคุณวิ่งใบ้กันซะแบบรวดเร็วเหลือเกินนะครับแต่ดูไม่เหนื่อยกันเลย
เพราะว่า
ดูฟิตมากๆเลยนะครับต้องขอบคุณจริงๆ Air Carrier รุ่น X Inverter Plus จริงๆนะครับที่ทำให้อากาศข้างในห้องมันเย็นสบาย
สบายสบาย
จนไม่มีการหอบกันเลยแม้แต่คนเดียวไม่เชื่อลองกล้องแพนดูสิครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีหอบกันเลยนะฮะอ่ะเกมต่อไปข้อละห้าคะแนนตัดสินและว่าใครจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตเราจะไปลุยกันที่สวนหลังบ้านของผมกับเกมสุดท้ายรูปเด็ดเจ็ดวิสักครู่เดียว
สำหรับเกมเพลงฮิตปิดหูนะคะ เพลงนี้ต้องบอกเลยว่าใช้สมาธิหนักมาก แต่ก็ต้องยอมใจทั้งพี่โก้พี่หอย พี่อีทโอ้โห ช่วยใบ้กันสุดฤทธิ์อย่างเพลงคนไม่เอาถ่าน ลงไปใบ้ทุ่มสุดๆ แต่น้องแพมก็เดาไม่ออก ยังไงเกมหน้าไม่ยอมแน่นอนค่ะ เจอกันค่ะ ตอนยาน